ปล่อย โอ้โห พุงยุบแน่
จับเล่นด้วยนะ
สักนิด
เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
โอเคอ่านอนคว่ำตรงนี้
โอ้โหเหงื่อเต็มเลยวะ
เอออ้าวพับขาขึ้นทั้งสองข้างพร้อมกัน กดตีลงขึ้นลงตีลงสักสิบครั้ง เออตีลงไปเลย อ่าฮะ
เตียงจะพังไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่มีพังมีแต่เจ็บขา
เอาเหรอ
อ่ะพอจากนี้งอขาเข้ามาสองข้างมือ รับ
อ๋อท่าเดียวกับลุง
อ่ะยืดแขนให้ตึงโอเค
โอ้ยออนนี่ออนนี่ออน
เก่งวะ
อ่ะโทษนะ
ออน
ก้มหน้าลง อ่ะเอียงซ้าย เอียงขวา เชิดหน้าขึ้น
อ้อ อ่อนมากเลยนะหนิง
ก้มหน้าลง
อืม ทำได้ยังไง
เชิดหน้าขึ้น เอียงซ้าย
อ้าวผิดซ้ายนี่เป็นขวา
เอียงขวาเนี่ยคือข้อต่อ
โอ้แล้วก็แกรบก็แกรบเลย
ลมมันจะเจ็บใช่
อืม
คอที่ว่าเสื่อมเสื่อมคอที่หันไม่ได้อะไรไม่ได้ โล
อืม
เนี่ยผมก็ทำทุกวันเนี่ย
อ๋อ
ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน
โอ้โห
อืม
อ่ะตอนนี้ปุ๊บ อ่ะ เชิดขึ้น กำ แบ กำ แบขาเก่งด้วยขา ขาเก่งไว้อ่ะปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย ลุงเนี่ยลุง
อืม
ลุง
ทำด้วย
นอน นอนนอนนอน เออฮะ เออ
โอ้ย
เป็นไง เอาพร้อมกันที่หนึ่งสองสามเออ
ได้แค่นี้เอง
ไม่เป็นไร เออ
อืม
เนี่ย ผมจะเอาที่ลุงด้วงนั่นแหละ
ไหลมันไม่ ไหลมันไม่ไป
เออไม่เอาเท่าที่ไหวก่อนเอาจะเอาที่ลุงด้วงแหละให้ชาวบ้านมานอนยาวเรียงกัน
อือหือ
แล้วออกกำลังกายพร้อมกัน
โอ้ย
อืม
โอ้ยเหนื่อยเหมือน
ไว้เก็บไว้ เป็นไงฮะ เอาเท่าที่ไหวนะ
มันเจ็บขวา ซ้ายยังไม่เท่าไหร่
ใช่เพราะมันตึงไง มันหดตัวมากเลย
อืม
เป็นไงครับ เออ ตอนนี้ พอเรายืดทุกอย่างใช่ไหม งอเข้าไป ท้องแล้วก็ ต่อยออกมา งอเข้าไปเตะไป งอเตะ งอฮึบอ่า อ่าที่มันล็อกอยู่ในข้อต่อมันจะได้หลุด อย่าไปกลัวมันหลุด เออ เออ
อือหือ
เอออีกข้างนึง ฮึบ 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 พอนอนตะแคงไป อ่ะงอไปหาที่ท้องเตะออกไปฮึบ งอเตะฮึบ งอเตะฮึบเอาพอดีจะสูงเกินจะต่ำเกินอ่ะฮะ ถ้าสูงเกินแล้วมันจะงัดกระดูกกระดูกมันจะงัดกับกล้ามเนื้ออ่ะค่ะ
อ๋อ
อืม
อ่า
ต้องมีท่าของมัน
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้ปุ๊บนอนตะแคง เหยียบมาทางนี้นิดนึงค่ะ โอเค ขาให้ตรงยกทั้งลำขา อ่าแช่ไว้ กดไปเท้าเข้ามา ยืดออก กดออกยืดออกอ้าวจะได้คลายข้อข้อที่มันล็อก
อืม
โอเคจับลงตอนนี้ปุ๊บมือมาจับงอเข้ามามาจับ ยืด อ่าแล้วก็ดีด ปรึ้งออก ยืดปรึ้งอ่า ยืดตึ้ง ยืดให้ก่อนยืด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 ก่อน
อือฮะ
ยืดก่อนยืดก่อน
ยืดนี้
อ่ายืดก่อนดึงดึงดึงยืดก่อน อ่าเตะปุ๊บ อ่า ยืดเตะปุ๊บอ่าพอ อีกข้างนึง เดี๋ยวจะน้อยใจ อ่างอเข้า
โอ้เหงื่อเต็มเลย
อ่างอเข้า เตะออกเข้าไปหาท้องให้สุด ปึ๊บ เออเยี่ยมมากพี่หนิง
อันนี้ได้ท้องได้ท้องล่างด้วยนะ
เออ ใช่ คราวนี้แหละถ้าทำทุกวันนี้ถ้ากินผักอีกเนี่ยโอ้ย
พุงยุบ
น้องหนิงเลยแหละ อ่า ยืดเตะ อ่ายืดเตะ อ่าฮะ ยืดเตะ อ่าฮะยืดเตะ อ่าพอ วางลงปุ๊บ ขาให้ตรงปึ๊บ กด ปล่อย กด ปล่อย